สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมนะครับผม วันนี้เรามาลองจอห์นเดียนะครับผม 5040D นะครับผม กับชุดเทอร์โบนะครับผมโครงซิ่งนะครับ ก็เล่าเรื่องปัญหาจอห์นเดียก่อนเนาะจอห์นเดียเนี่ยก็คือ มันจะด้อยเรื่องก็คือเวลาทำโบไปแล้วก็จะเจอปัญหาความร้อนนะครับเราต้องทำโบแล้วก็บวกกับแก้ความร้อนด้วยนะครับ ต้องให้ความร้อนคงที่ นะครับ ถึงจะได้ใช้งานได้ทั้งวันจะได้ไม่มีปัญหานะครับผม ช่างโพดลอง A3 ก่อนนะครับผม A4 นะครับผมเกียร์ที่ใช้นะครับ ทดสอบไถขึ้นเนินนิดหนึ่งนะครับผมเช็คกำลังรถนะครับผม วันนี้มาเจอดินทรายนะครับดินทรายร่วนนะครับผม A4 ก็นี้ชิวๆเลยนะครับผม ติดตั้งอยู่ที่นาเชือกนะครับสารคามนะครับ เดี๋ยวเราลองเสร็จเดี๋ยวเราจะไป ให้ดูความร้อนนะครับว่าความร้อนจะคงที่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเราต้องแก้ปัญหาเรื่องความร้อนด้วย เพราะจอห์นเดียถ้าทำหนักๆแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ก็ต้องแก้จุดนั้นด้วยนะครับ สำหรับที่เคยทำมานะครับที่อื่นทำไงไม่รู้นะครับ แต่ที่ช่างบิ๊กก็ทำแบบนี้นะครับ ทำแพงนะครับทำให้จบ เพราะว่าสินค้านี้มีการรับประกันนะครับไม่ว่าจะร้อนอะไรก็แล้วแต่รับประกันให้เลยนะครับ ทุกอย่างต้องสมบูรณ์นะครับทุกอย่างต้องดีทุกอย่างต้อง 100% โอ้เสียงหอนนะครับผม เรื่องหอนดุดันอยู่แล้วนะครับผม ให้ช่างโคตรลองดันเลยนะครับผม เริ่มต้นที่ A3 ก่อนนะครับผม A3 บอกเลยว่ากำลังนี้เหลือๆนะครับผม โอ้จอห์นเดียร์มันเบาหรือเปล่าครับ โอ้เหมือนจะรถไม่แรงเลยนะครับผม นี่คือ A3 นะครับเช็คกำลังก่อนแล้วก็เช็คความ คล่องตัวนะครับของคนขับนะฮะ ช่างโคตรคนเดิมนะครับผม ขับหลายคันก็ลืมเหมือนกันนะครับผมA4 เลยครับผม ถ้าลูกค้าดูรถให้ลูกค้าดูที่ล้อนะครับผม ตะกุยดินได้นี่ก็ถือว่าแรงแล้วนะครับสำหรับ A4 นะครับผมเหลือๆแรงกว่านี้ก็ไม่รู้จะเอาไงแล้วครับผม A4 นะครับ วันนี้ลมแรงนิดหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเสียงเข้ากล้องดีไหมครับ โอ้โหเสียงหอนนี้ต้องบอกว่าจอห์นเดียร์นี่โคตรโหดนะครับผมเพราะว่ามันได้เรื่องเสียงที่ดุดันด้วยนะครับ สำหรับงานติดตั้งก็อาจจะช้านิดหนึ่งนะลูกค้าเพราะว่าบางทีงานหน้าร้านเยอะกว่าจะได้ออกมากว่าจะได้ทำให้นี่ก็ นานนิดหนึ่งนะครับ A4 ล้วนๆนะครับผม ลืมไปเลยครับว่ารถใช้ A3 ได้นะครับ ส่วนที่เหลือลูกค้าก็อยู่ที่เท้าเราแล้วนะครับว่าขับให้ทนหรือขับให้พังนะครับผม หมดไม่หมดหมดไม่หมด A4 นะครับโอ้โหไม่หมดนะครับโอ้ได้อยู่นะครับผม ก็ สวัสดีครั้งนะครับกับสายเขียวนะครับผมไม่ว่าจะ สายคูโบต้าหรือว่าคนที่เข้ามาใหม่หรือเข้ามาอยากศึกษาอยากดูว่า เราอยากซื้อจอห์นเดียร์แล้วมัน อนาคตมันจะแรงไหมทำโบไปมันจะแรงไหมหรือว่าซื้อมาแรงเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดนะครับตามที่ทำมานะครับ ประสบการณ์ที่ทำมาเนาะ จอห์นเดียร์มันเป็นรถที่สำหรับคนใจเย็นนะ ไม่ถือว่าแรงเกินไปนะครับเขาเรียกว่า จะว่าแรงก็ไม่ใช่นะเพราะว่าแรงมันยังไม่เหลือนะครับ รถที่แรงก็คือแรงต้องเหลือนะครับแรงต้องเหลือแล้วคล่องด้วยนะครับผม คล่องตัวด้วย อันนี้ก็ A4 เวลาเดินหน้าถอยหลังก็จะใส่ง่ายนะครับเพราะว่าเกียร์มันตรงข้ามกันเลยนะครับ บางคนดัน A3 ถอย A4 นะครับทั่วไปจะเป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้โชว์แต่ A4 อย่างเดียวนะครับผม ก็หลังจากติดตั้งนะครับผมก็ จบนะครับผมเรื่องความแรงนะครับ จบแน่นอนนะครับราคาก็จบแพงด้วยนะครับผม ก็ 25,000 มีแน่นอนนะครับผมอันนี้คือราคาที่ผมทำนะครับถูกๆไม่ทำครับขี้เกียจตามแก้ ส่วนโบก็เป็นสเต็ปโค้งซิ่งนะครับผม ก็ตามที่บอกนะครับเดี๋ยวให้ช่างโพดอัดงานหนักๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูความร้อนนะครับผม ถ้าความร้อนมันไม่ฮีทไม่เกินครึ่งนะครับใช้ได้ 100% แน่นอน ตามไปดูความร้อนกันเลยนะครับผมเดี๋ยวบางคนจะว่าโอ้ย ตัดต่อหรือเปล่านะครับผม ฮอนปะ นี่นะครับความร้อนอยู่ประมาณนี้นะครับที่อัดมานะครับผมถ้าอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับผมขอแค่อย่าให้เกินครึ่งขึ้นมานี่ก็เป็นว่าสดเสร็จสมบูรณ์นะครับผมสำหรับเรื่องความร้อนนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับจอห์นเดีย 5040D นะครับผม เดี๋ยวฟังเสียงอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคครับผมยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผมร้านเราอยู่ขุนหาญศรีสะเกษนะครับผมท่านไหนที่อยู่ไกลก็อาจจะรอนิดหนึ่งเราไปได้ทุกจังหวัดนะครับผมก็แล้วแต่ช่วงจังหวะหน้างานนะครับผมประมาณนี้นะครับหากสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับขอบคุณครับ